ไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข่าวดีของประเทศไทยก็คือการประกาศลงทุนของ Google นะคะที่จะมาลงทุนในบ้านเราในช่วงประมาณ ห้า ปีนับจากนี้ไปทางเม็ดเงินลงทุนตัวตำแหน่งงานแล้วก็ผลต่อเศรษฐกิจมหาศาลทีเดียวนะคะ ล่าสุดค่ะรัฐบาลไทยกับ Google ประกาศความร่วมมือทางยุทธศาสตร์กันเมื่อวานนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการปิดไตรมาสที่ สาม อย่างสวยงามทีเดียวนะคะมีการประกาศขยายโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลประเทศไทยวงเงินลงทุน สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะคะเสริมระบบคลาวด์แล้วก็ตัว Data Center ในกรุงเทพมหานครชลบุรีเพื่อตอบโจทย์ความต้องการใช้งานคลาวด์ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในอาเซียนแล้วก็ประเทศไทยนะคะซึ่งทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะนายกแพทองธารชินวัตรกับทางด้านของรุปโพรัตน์นะคะซึ่งเป็นประธานแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการลงทุนของ Alphabet และ Google เปิดเผยว่าการลงทุนครั้งนี้จะช่วยให้คนไทยเข้าถึงทักษะดิจิทัลและ เอ ไอ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยเติบโตได้ในยุคของ เอ ไอ นะคะซึ่งการประกาศลงทุนจาก Google ยังเป็นการสานต่อข้อตกลงที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลชุดก่อนเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก็คือยุคของคุณนายกเศรษฐาเนี่ยแหละค่ะที่จะส่งเสริมการใช้ เอ ไอ อย่างมีความรับผิดชอบแล้วก็ใช้ระบบคลาวด์เป็นหลักนะคะก็คือ Cloud First Policy ที่เราเคยได้ยินตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาแล้วแล้วก็ทำให้คนไทยเนี่ยเข้าถึงทักษะที่ตอบโจทย์โลกดิจิทัลมากขึ้นโดยทางด้านของรุปรัตน์นะคะอ้างอิงผลการวิจัยจาก Deloitte ค่ะประเมินว่าเงินลงทุนมูลค่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาทของ Google นั้นน่าจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะแล้วก็น่าจะสร้างงานได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือในรอบ ห้า ปีนับจากนี้ไปความร่วมมือในครั้งนี้นะคะนายกแพทองธารบอกว่าการตัดสินใจของ Google ก็สะท้อนให้เห็นความเชื่อมั่นและศักยภาพของบริษัทที่มีต่อประเทศไทยซึ่งความเป็นผู้นำของ Google จะผลักดันให้ไทยเนี่ยก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างรวดเร็วทีเดียวซึ่งการลงทุนครั้งนี้นะคะ Google ก็จะทำงานร่วมกับรัฐบาลไทย สาม ประเด็นหลักด้วยกันค่ะหนึ่งคือลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ซึ่งเข้ามีบทบาทสำคัญกับชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกมากขึ้น สอง ก็คือผลักดันเศรษฐกิจที่มีความพร้อมด้าน เอ ไอ ผ่านหลักสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Essentials หรือว่าสามารถ Skill ซึ่ง Google นะคะก็วางแผนสนับสนุนทักษะ เอ ไอ ให้กับคนไทย หนึ่งแสนห้าหมื่น คนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่า สอง ปีนับจากนี้ไปที่เขาจะเพิ่มทักษะให้คนไทยถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยนะคะนอกจากนี้ประเด็นที่ สาม ก็ยังส่งเสริมการเข้าถึง เอ ไอ อย่างทั่วถึงเพื่อประโยชน์สาธารณะด้วยโดยหนึ่งในกรณีการใช้งาน Google กำลังทำก็คือ Automated Retinal Disease Assessment นะคะหรือว่า เอ อาร์ ดี เอ นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นโซลูชันนะคะที่ใช้ เอ ไอ คัดกรองผู้ป่วยที่มีภาวะเบาหวานขึ้นจอตาแล้วก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็แก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็เป็นข่าวใหญ่ ข่าวดีแล้วก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่น่าจะเห็นผลในเชิงเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ในระยะยาวด้วย ก็ทำให้คนไทยหลายคนเห็นความหวัง แล้วก็แสงสว่างมากขึ้นนับจากนี้ไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ